สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jitja diy ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับพลูแอปเปิลนะคะ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะคะ เสริมสร้างบารมีให้คนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ตามความเชื่อแบบนั้นค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ มาดูกันเลย ลักษณะใบของพลูแอปเปิลนั้นนะคะ ก็จะมีใบกลม ใบใหญ่ ใบด่างนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ อ่า ใบของเขาก็จะคล้ายๆกับลูกของแอปเปิลนะคะ จึงมีชื่อว่าพลูแอปเปิลนั่นเองค่ะ สำหรับพลูแอปเปิลนั้นนะคะ ก็สามารถปลูกได้ทั้งในน้ำและในดินได้นะคะ ส่วนการขยายพันธุ์นั้นก็นะคะแบบนี้เลยนะคะ สามารถเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เลย ข้อนะคะ ตามข้อแล้วก็จะมีรากนะคะ ออกมาออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะ หรือใครไม่อยากตัดข้อนะคะ ไม่อยากตัดข้อไปปลูก ก็สามารถนะคะทำเสาให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้เขาเพิ่งไหลยาวไปนะคะ เพิ่งเลื้อยไปนะคะ อีกหน่อยก็จะนำเสามาให้เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วนะคะ นี่เลย ก็จะมีตุ่มมีรากงอกออกมาด้านล่าง แบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถตัดไปปลูกได้แบบง่ายดายเลยนะคะ สำหรับดินปลูกนะคะ สำหรับดินปลูกที่เราผสมปลูกนั้นก็จะเป็นใส่มูลสัตว์แล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินนิดนึงนะคะ นี่ก็จะได้ธาตุอาหารที่เยอะค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหา ไม้เลื้อยสวยๆที่สามารถเลี้ยงง่าย ปลูกในน้ำและในดินได้ก็แนะนำเลยค่ะ พลูแอปเปิลค่ะ สวยงามมากๆ และที่สำคัญเป็นไม้ประดับและฟอกอากาศที่สวยค่ะ สำหรับวันนี้ก็เข้ามาแนะนำต้นพลูแอปเปิลให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ